อย่างนี้ไปถนน
ทางเข้าที่ดินที่จะขายนะคะหนองบอนแดงซอยเจ็ดซอยปลาป่นนะคะเข้ามาจะผ่าน โกดังสินค้าแวร์เฮาส์ จากปากซอยเข้ามาลองดูนะคะว่ากี่นาที ปากซอยหนองบอนแดงซอยเจ็ด ด้านซ้ายเป็นคลองชลประทาน ด้านขวาขออภัยด้านขวาเป็นคลองชลประทาน ข้ามคลอง
ข้ามสะพาน
ข้ามสะพานนะคะขออภัยข้ามสะพานมา
จากสะพานไปประมาณ
จากสะพาน
ร้อยเมตรน่าจะประมาณร้อยเมตร
นะคะ
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
จากสะพานเข้าไปร้อยเมตรแล้วเลี้ยวซ้าย
เอา
นะคะก็จะถึงแปลงที่ดินที่จะขาย นะคะด้านซ้ายมือเป็นบ้านคนนะคะอยู่บริเวณที่จะขายถนนที่เลี้ยวเข้าไปเป็นถนนคอนกรีต
ถนนคอน เดี๋ยวถ่ายไปไป
เนี่ย นะคะเส้นนี้นะคะเข้ามานะคะที่ดินแปลงที่จะขาย แปลงละห้าสิบตารางวาทั้งหมดสี่แปลง นะคะผ่านป่าอ้อย
ถึงที่จริงๆเว้ย
นะคะถนนถนนเป็นถนนคอนกรีต
ถึงไหมวะ
ถึงที่ดินแล้วนะคะ
ยังไม่แน่ น่าจะถึงเนี่ย
ถึงแล้ว ถึงเรียบร้อย
ยังสุดแค่เก่า
นะคะด้านซ้ายเป็นบ้านนะคะสวยงาม นะคะผ่าน ไร่อ้อยนะคะป่าอ้อย
เออถึงแน่วะ
แล้วก็ตี
ถึงเว้ย
ซ้ายเข้าไป
ยังเว้ยเฮ้ยถึงเนี่ยนี่ก็คอนกรีตแต่มันพังเอ้ยไม่ใช่ นิดหน่อย
รออีกนิดนึง นะคะเป็นถนนปูนแน่นอน
ห้าสิบเมตร
นะคะเสาไฟฟ้านะคะถึงที่ดิน นะคะแล้วเลี้ยวขวาเข้าไป นะคะเลี้ยวขวาเข้ามา
ประมาณห้าสิบเมตร
ก็จะเป็นบ้านคนหลังสีเขียว
ป้ายยังอยู่
ที่ดินของเราอยู่ทางซ้ายมือ
นี่หลักแรก ใช่ไหม
อืม
เริ่มหลักนี้ไหม น่าจะหลักนี้เนี่ย เฮ้ยมันมีสี่หลักนี่ของเรา เฮ้ยไม่ใช่ น่าจะหลักนี้ว่ะเริ่มหลักนี้
อืม
โอ้ย บ้านไม่มีคนมาอยู่โอ้อยู่เว้ย เดี๋ยวไปเลี้ยวกลับก่อน
จืดหมดแล้วอืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลี้ยวกลับก่อนนี่สูตรแปลงเนี่ยที่
อืม ทางออกนะคะ ผ่านที่ออกมาเลยนะคะ ก็จะออกได้อีก
ว่าหลักกี่หลัก ตอนนั้นเองก็ไม่
ตอนซื้อก็ไม่ได้ดู